สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราสิพามาเฮ็ด ตำแจ่วปลาทูเค็มนะจ๊ะเนาะเฮาก็สิมาคั่วบักพริกจ้ะ ส่วนปลาทูเฮาก็สิย่างนะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ค่ะคั่วพริกไป ไปตำนำกันเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นนี่นะจ๊ะพริกที่เราคั่วแล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ คั่วใส่กระทะพี่น้อง ส่วนปลาทูนี่ก็ย่างจ้ะ นี่จ้ะ รีแก๊สอ่อนๆก็ย่างเอาเนาะปลาทูเค็มจ้ะพี่น้อง ก็ใส่ผักหอมผักชีเนาะแล้วก็ ชูรสนิดนึงจ้ะ เติมตามใจชอบนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเฮ็ดนำกันเลยจ้า อันนี้เราก็จะมาเตรียม หั่นหอมผักชีรอนะคะทุกคน เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวเราจะแกะเนื้อปลาทูกันนะคะ แกะเนื้อปลาทูค่ะทุกคน ทูเค็มนะคะ อาหารแบบบ้านๆนะคะทุกคน กินกับข้าวเหนียวค่ะ ข้าวสวยก็อร่อย ทำกินหลายรอบแล้วนะคะ น้ำพริกปลาทูเค็ม เก็บไว้ทานได้หลายวันด้วยค่ะ นะคะ จ้ะ เราก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้ เราจะไปตำด้วยกันเลยนะคะ ก้างออกก่อนค่ะทุกคน อันนี้เราก็จะมีมะเขือเพิ่มด้วยนะคะทุกคน แบ่งเป็นน้ำพริกปลาทูเค็มนิดนึงแล้วก็ใส่เป็นซุปมะเขือถ้วยหนึ่งนะคะทุกคน ไปทำกันเลยค่ะนี่นะคะแกะเรียบร้อยแล้วค่ะเนื้อปลา เครื่องปรุงก็จะมีชูรสนิดนึงเพราะว่าปลาทูมันเค็มอยู่แล้วนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่พริกลงครกไปแล้วนะคะทุกคน ตำนะคะอันนี้เราขออนุญาตตำก่อนนะคะละเอียดเรามาใส่เนื้อปลานะคะ ถ่ายทำมือเดียวค่ะ ใส่ปลาทูลงไปเลยนะคะทุกคน ครกบรรยาดายังเป็นครกโบราณอยู่นะคะครกไม้ค่ะ ตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียดแล้วก็จะเติมชูรสนะคะทุกคนแล้วก็เติมหอมค่ะ ละเอียดแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ผงชูรสค่ะ ใส่ลงไปใส่หลายแซ่บหลายจ้า เป็นอันเรียบร้อยตักใส่จานเลยนะจ๊ะ ที่เหลือยายดาก็จะใส่ที่เหลือไว้ใส่นี่นะคะ มะเขือใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะตำตำนะคะทุกคน ละเอียดเรียบร้อยแล้วจ้ะใส่หอมน้ำกันเลยพี่น้อง ตักใส่ถ้วยเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่เราต้มหน่อไม้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันสุกดูด้วยกันเลยค่ะ YouTube อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาทูเค็มนะพี่น้องเนาะลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอยู่เด้อเก็บไว้กินหลายมื้อนำส่วนอันนี้ก็จะเป็นซุปบักเขือที่ยายดาวดัดแปลงจากตักปลาทูเค็มน้ำพริกมันได้หน่อยหนึงเนาะแล้วก็มา ตำบักเขือใส่จ้ะ ส่วนอันนี้อายออกห้วนๆนี่ก็จะเป็น หน่อไม้ต้มสุกใหม่นะจ๊ะเนาะ ไปกินนำกันเลยจ้ะพี่น้องคลิปนี้ยายดาวก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายดาวนำเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า